น้ำพุแมวแบบกรองน้ำพร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV สามารถฆ่าแบคทีเรียได้ถึง 99.7% มาพร้อมระบบการกรอง 3 ขั้นตอนด้วยสาร Activate Carbon และ Ion Exchange Resin ที่ป้องกันฝุ่นกลิ่นไม่พึงประสงค์รวมถึงเชื้อโรคต่างๆส่งเสริมให้แมวของคุณมีสุขภาพที่ดีสำหรับตัวถังออกแบบให้สามารถบรรจุน้ำได้ 2 ลิตรมีเสียงขณะทำงานที่ระดับ 40 เดซิเบลที่สำคัญยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Wi-Fi เพื่อควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย น้ำพุแมวยอดนิยมมาพร้อมระบบการกรองที่ยอดเยี่ยม ประกอบไปด้วยไส้กรอง 3 ชั้นใช้วัสดุ 3 ชนิดได้แก่ถ่านเรซินและผ้าฝ้ายซึ่งจะช่วยกรองได้ทั้งอนุภาคขนาดเล็กใหญ่และดึงประจุไอออนของแมกนีเซียมในน้ำ ช่วยลดความด่างของน้ำลงตัวถังสามารถบรรจุน้ำได้มากถึง 1.8 ลิตรและมีซิลิโคนสำหรับกรองเส้นขนแยกมาให้ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนในน้ำ นอกจากนี้ยังออกแบบระบบความปลอดภัยด้วยการตัดไฟทันทีเพื่อน้ำหมดด้วยค่ะ PETKITEVERSWEET Solo เป็นอีกรุ่นที่ได้รับความสนใจอย่างมาก มีรูปทรงคล้ายกล่องสี่เหลี่ยมสีสันสดใสและมีให้เลือกถึง 4 สีตัวถังทำจากพลาสติกที่มีลักษณะโปร่งแสง ทำให้สังเกตระดับน้ำได้ง่ายมาพร้อมระบบไฟเตือนกรณีระดับน้ำต่ำหรือถึงระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง อีกทั้งยังเป็นระบบปั๊มเสียงเบาเพียง 30 เดซิเบล นอกจากนี้ยังสามารถปรับตั้งค่าโหมดการทำงาน 2 โหมด คือโหมดทำงานแบบปกติและโหมดประหยัดพลังงานจึงช่วยประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย น้ำพุแมวเซี่ยวมี่ดีไซน์โมเดิร์นตัวเครื่องสีขาวทำจากพลาสติกปราศจากสารพิษน้ำหนัก 1.2 กิโลกรัมขนาดกระทัดรัดและง่ายต่อการทำความสะอาด อีกทั้งยังมีนวัตกรรมการกรองที่ช่วยให้น้ำสะอาดสดใหม่ด้วยการกรอง 4 ขั้นตอนให้น้ำสะอาดปราศจากสิ่งสกปรกอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงและเพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วยระบบการหมุนเวียน นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมสุขภาพแมวให้บริโภคน้ำได้มากขึ้นเพิ่มความชุ่มชื้นให้ร่างกายและลดปัญหาการเป็นโรคทางเดินปัสสาวะ น้ำพุแมวปีโตเนียยอดนิยมที่ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ใช้งานในทางที่ดีเสมอมาด้วยการออกแบบวิธีการควบคุมรวมถึงคุณสมบัติพิเศษที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมการทำงานต่างๆสถานะของการใช้งานของตัวกรองและปั๊มและระบบการกรอง 4 ชั้นที่สามารถกรองแบคทีเรียได้สูงสุด 99% มาพร้อมกับถังใส่น้ำจุได้มากถึง 1.9 ลิตร ซึ่งเป็นปริมาณที่แมวสามารถบริโภคได้ 5-7 วันเลยทีเดียว น้ำพุแมวที่มาพร้อมคุณสมบัติที่จำเป็นและช่วยส่งเสริมให้แมวของคุณมีสุขภาพที่ดี เครื่องออกแบบให้มีลักษณะคล้ายน้ำตกพร้อมระบบการกรองที่มีประสิทธิภาพด้วยไส้กรองคาร์บอนช่วยให้น้ำสะอาดพร้อมกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ดีต่อสุขภาพแมว อีกทั้งยังมีระบบปั๊มที่เงียบเป็นมิตรต่อแมวทั้งหลาย นอกจากนี้ยังถอดประกอบง่ายไม่ซับซ้อน สะดวกต่อการทำความสะอาดทั้งยังลดการสะสมของเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของคุณอีกด้วย น้ำพุแมวกำลังไฟ 2 วัตต์มีระบบการกรองแบบ smart filter ด้วยแผ่นกรอง 5 วัสดุซึ่งทำหน้าที่กรองอนุภาคขนาดใหญ่ เช่นฝุ่นขนเศษขยะและอนุภาคขนาดเล็กด้านการออกแบบใช้วัสดุพลาสติก ABS และ PC ที่สามารถทำความสะอาดได้ง่าย อีกทั้งยังมีไฟแจ้งเตือนระดับน้ำ เมื่อน้ำใกล้หมดจะมีไฟกระพริบบอกเพื่อให้ผู้ใช้งานเติมน้ำ ภายในใช้ปั๊มน้ำที่แรงดันน้ำสม่ำเสมอ ไร้เสียงรบกวน นอกจากนี้ยังสามารถรับไฟได้ทั้งไฟบ้านและต่อสาย USB ร่วมกับ Power Bank ได้อีกด้วย สำหรับน้ำพุแมวรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมสูง เนื่องจากมีราคาที่ไม่แพงวัสดุที่ใช้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดสารพิษและยังออกแบบได้น่ารักดึงดูดให้แมวสนใจอยากบริโภคน้ำมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีคุณสมบัติที่ทำได้ครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นระบบการกรองอย่างต่อเนื่องเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำ ระบบปั๊มที่เป็นมิตรไม่ทำให้แมวตกใจกลัว นอกจากนี้ยังมีระบบไฟเลดที่บอกสถานะระดับน้ำขณะนั้นอีกด้วย ช่วยให้คุณสังเกตระดับน้ำได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ น้ำพุแมวดีไซน์น่ารักสีเขียวสดใสมีดอกไม้ตรงด้านบนน้ำพุสามารถวางไว้เพื่อประดับตกแต่งภายในห้องให้มีชีวิตชีวายิ่งขึ้น ดึงดูดให้แมวของคุณสนใจและบริโภคน้ำได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังใช้ปั๊มที่เสียงเบามากมาพร้อมกับถังน้ำสามารถบรรจุได้มากถึง 3 ลิตรทำให้ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ และยังมีไฟเลดบอกระดับน้ำที่บริเวณหน้าเครื่องช่วยให้เครื่องสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังสามารถถอดชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาดและประกอบกลับคืนได้อย่างง่ายดาย น้ำพุแมวทรงสี่เหลี่ยมขอบโค้งมน สีสันน่ารักสดใสสามารถบรรจุน้ำได้ถึง 2.5 ลิตรมาพร้อมระบบการกรองถึง 4 ขั้นตอนที่สามารถกรองอนุภาคขนาดใหญ่ เช่นสำลีขนเศษขยะสารเคมีจุลินทรีย์เป็นต้น อีกทั้งยังมีระบบหมุนเวียนน้ำเพิ่มพื้นที่สัมผัสอากาศเพื่อเพิ่มออกซิเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ภายในน้ำพุยังออกแบบให้ปั๊มมีเสียงเงียบเป็นพิเศษเพียง 35 เดซิเบล ซึ่งไม่ก่อให้เกิดเสียงรบกวนภายในบ้าน พร้อมใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง 20,000 ชั่วโมงอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด